ขาสบายเบาสบายอาการต่างๆไม่มี
เพราะจริงๆที่บอกว่าตั้งแต่เมื่อกี้เลยตั้งแต่กระเพาะเรารู้สึกว่าเป็นหัวใจลามไปถึงหลัง
ครับ ครับ
อีกคนนึงที่เป็นขาที่จริงๆเรื่องเดียวกันหมด
มันก็โรคเดียวกัน
อ๋อครับ
โรคเดียวกันฮะทุกคนที่เป็นโรคเดียวกันเกิดจากการไม่สบายแล้วไม่ได้กินไม่ค่อยได้กินอะไรนะครับแล้วก็เกิดเป็นลมมาก็เลย
ครับ ครับ ครับ
พอเรากดนวดแล้วเนี่ยเรารู้แล้วฮะว่าเมื่อเขาเลอมามีลมออกมานั่นก็คือลมอัดเข้ามาลมอัดแล้วก็ไล่ลม
ครับ อืม ครับก็คือใช้ค้อนวิเศษมาแดง
นะ ใช้ค้อนใช้มือที่กดได้
วันหลังต้อง เอามาโชว์แต่ละค้อนเป็นยังไง <laughs> ครับ
มา นะแล้วก็ไล่ลมไล่ลม
ครับ
เขาเลอออกเลอออกเลอออก
ครับ ก็ดีขึ้น
ครึ่งชั่วโมงกว่าเขาก็กลับบ้านได้
แล้วจะกลับมาเป็นอีกไหม
เป็นครับถ้าพฤติกรรมไม่เปลี่ยน
ครับ
ถ้าหากไม่รู้จักว่าจะเอาลมออกยังไง
ครับ
จะไม่ให้สร้างลมยังไงมันก็ต้องเป็นอยู่
อ๋อ
เหมือนพฤติกรรมบอกแล้วเมื่อปลาป่วย
ครับ ครับ
ต้องเปลี่ยนน้ำ
ครับ
คนป่วยต้องเปลี่ยนพฤติกรรมในการดำเนินชีวิตถ้าไม่เปลี่ยนพฤติกรรมดำเนินชีวิตมันหายไม่ได้
อืม ครับ
มันก็ต้องกลับเป็นใหม่อยู่แน่นอน
แล้วพฤติกรรมไหนของเขาอะครับที่ทำให้เขาเนี่ยสร้างลมอยู่นั่นอะ
บอกว่าคนนี้ที่คนหลังนี่เขาบอกว่าช่วงนี้อากาศมันร้อนหมอแดง
ครับ ครับ ครับ
ก็เลยกินน้ำเย็นเยอะไปหน่อย
อ๋อคือเขารู้แปลว่าเขารู้
รู้ครับรู้ฮะรู้แต่บางทีใช่น้ำเย็นไม่ดีเมื่อฮะเขาก็เกิดปัญหาที่ย่อยไม่ดี
ว่ากินน้ำเย็นไม่ดี ครับ ครับ
นะเกิดย่อยไม่ได้ไม่ย่อยไม่ได้มากินอาหารปั๊บกินน้ำเย็นเข้าไปปั๊บมันก็ไม่ย่อยคุณเอง
อืม
ไม่ย่อยปั๊บมันก็เกิดปัญหาลมก็อัดเข้าอัดเข้าอัดเข้าเรานอนหลับไปแล้วนะแต่ลมมันไม่หยุดนี่ครับ
ครับ ครับ
เมื่อเกิดปัญหากับร่างกายเรา
แต่ก็รู้ว่าทานน้ำเย็นแล้วเป็นอย่างนั้นแล้วตกลงคือเลิกทานไหมไม่
ก็ต้องแล้วแต่เขาตัวเขานะเราเป็นไกด์หมอเนี่ยเป็นไกด์ว่าอย่างนี้นะมันเกิดปัญหาอย่างนี้ขึ้นมานะเราต้องแก้ไขแต่บางทีเขาหยุดไม่ได้
ครับ ครับ ครับ
บางทีหยุดไม่ได้นะคนหลายคนที่บอกว่าสิ่งนี้มันหยุดไม่ได้บอกว่ามันเกินกินมาตั้งแต่เกิด
ครับ เออนี่แหละเป็นข้ออ้างที่ดี
เขาอ้างดี
<laughs> คือแปลว่าจริงๆแล้วคนเราเป็นโรคเนี่ยเราใส่โรคให้กับตัวเราเองเนาะหมอแดงเท่าที่ฟัง
เราหาโรคละหาเหตุมาแล้ว
คือหาเรื่องเป็นโรคเอง
ใช่ใช่
ครับแต่มันมีบางอย่างนะเขาบอกว่ามันน่าจะเป็นโรคจริงเช่นพวกอย่างฝีหนองอะไรที่เป็นเชื้อเนี่ยในธรรมชาติบำบัดเนี่ยเขาคิดยังไงเรื่องนี้
ฝีเนี่ยนะมันมีหลายที่นะที่เกิดขึ้นมาฝีในร่างกายเราสามารถเปลี่ยนได้ทั่วตัวเลย
ครับ ครับ ครับ
แต่ฝีหนึ่งที่มันทำให้เกิดทรมานนิดนิดหนึ่งผมเองเนี่ยนะเมื่อก่อนนี้เป็นเยอะหลายหลายครั้งเลยนะฝีที่ก้น
ครับ ครับ
คุณเนี่ยเคยเป็นไหม
ผมไม่เคยแต่สิวเนี่ยเป็นเยอะ
สิวฝี
ครับ
นะครับมันก็คือโรคเดียวกัน
อ๋อ
โรคเดียวกันฮะ
ครับ
สิวหรือฝีต่างๆเนี่ยคือกระบวนการที่ร่างกายเนี่ยพยายามที่จะขับของเสียออกมา
แต่มันไม่ใช่เป็นเชื้อเหรอฮะเพราะหัวหนองเนี่ยเขาก็บอกอักเสบอักเสบก็
เมื่อนะฮะเมื่อบอกแล้วว่าของร่างกายเราขับของเสียออกมาเมื่อมีของเสีย
ครับ ครับ ครับ
ร่างกายก็ชอบ นะเชื้อโรคก็ชอบกินของเสีย
อืม ครับ
ถ้าร่างกายเราสะอาดนะครับไม่มีสิ่งสกปรกในร่างกาย
ครับ ครับ
ไอ้พวกหนอนเหนินไม่ลงแล้วครับ
เดี๋ยวนะครับต้องอันนี้ต้องอธิบายใหม่คือแปลว่าจริงๆแล้วที่เรา คือเชื้อโรคมันมีอยู่รอบๆอยู่แล้วเหมือนกับหนอน
มันมีอยู่แล้วครับมันมีอยู่แล้ว
แต่ถ้าร่างกายเราสะอาดนี่เราก็เชื้อโรคก็เข้าไม่ได้อย่างเงี้ยหมอแดง
หนอนชอบอาจมใช่ไหมครับ
ครับ
สะอาดสะอาดมันจะลงไหมครับหนอนนะซึ่งเรียกว่าเราพยายามที่เรียกว่าเมื่อเราป่วยขึ้นมา
ครับ ครับ
เราก็ไปโทษหนอนโทษอะไรสารพัดต่างๆแต่ต้องหันกลับมาดูตัวเองนะครับเหมือนผมเมื่อก่อนนี้ที่เคยป่วย
ครับ ครับอืม
ทั้งที่ก้นเราทั้งที่อวัยวะเพศเราเนี่ยนะ
ครับ
มันจะมีปัญหาตรงนี้ผมจะหาหมอบ่อยเลย
ครับ
หมอฉีดยามั่งเอายาทามั่งเอา
ครับ
ฉีดยาที่ก้นมั่ง
ครับ
ปัญหาเหล่านี้เราไม่รู้จะทำยังไงไม่รู้จะแก้ยังไงหมอก็บอกว่ามันติดเชื้อมันติดเชื้อเฮ้ยเราสกปรกตรงไหน
ครับ เขาก็บอกว่าภูมิต้านทานเราไม่ดีไงส่วนใหญ่ได้ยินได้ฟังมาคล้ายๆอย่างนั้น
ใช่ ภูมิต้านทานได้ดีแล้วก็ติดเชื้อด้วย
ครับ
เราก็พยายามนะ ทั้งทายาทั้งอะไรต่างๆทั้งกินยาแก้เชื้อเมื่อเป็นขึ้นมาปั๊บฝีขึ้นก้นมาปั๊บต้องหายาแก้อักเสบโอ้โหกินเข้าไปกินเข้าไปก็แย่เอายาทาอีกแหมที่ก้นนี่มันรักษายากนะคุณเอนะเพราะมันจะติดกางเกงแล้วมันจะนั่งแล้วก็นั่งไม่ได้นะครับแต่ความจริงแล้วคือของเนี่ยมันก็คือของเสียในร่างกาย
ครับ ครับ ยาแก้อักเสบใช่อันนี้ ครับ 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 ครับ
ก้นจะร้อนมากเลยเมื่อนั่งเยอะๆเนี่ยนะก้นมันจะร้อนถ้ายังไม่ถ่ายนะนั่นแหละครับของหมักเลยครับหมักปั๊บก็เกิดเป็นเน่าของเสียมันก็เกิดปัญหา
อืม ครับ ครับ ครับ
เป็นฝีขึ้นมา
อืม
ฝีก็ร่างกายพยายามขับออกมาขับออกมาขับออกมา
แล้วไอ้ของเสียในร่างกายเนี่ยในที่มันหมักเนี่ยแปลว่ามันต้องมีที่มาของมันด้วยมันมาจากไหนอะ
ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนะครับของเสียที่มาเนี่ยมันก็เกิดจากการกิน
ครับ ครับ ครับ
และย่อยไม่ได้
กินแล้วย่อยไม่ได้
ครับ
ครับ
ย่อยไม่ได้ปั๊บมาเกิดการหมัก
ครับ
การเป็นของเสียเน่าในร่างกายพยายามก็ขับออกมาก็อยู่ที่ลำไส้ใหญ่เราส่วนใหญ่นะฮะ
ครับ ครับ ครับ
ส่วนใหญ่อยู่ส่วนล่างใช่ไหมลำไส้ใหญ่ส่วนล่างมันก็ทำให้ส่วนล่างเนี่ยมันร้อนระอุเป็นไฟเต็มด้วยท็อกซินเป็นด้วยสารพิษก็พยายามขับออกนะขับออกถ้ามันถ่ายไม่ได้ด้วยนะก็ยิ่งสนุกใหญ่เลย
อืม อืม คือโดยสรุปก็คือแม้กระทั่งฝีที่เขาบอกว่าเป็นจากเชื้อโรคจริงๆเราก็สร้างมันเองเหมือนกัน
สร้างเองครับ
จากการกินที่เรียกว่ากินแล้วไม่ย่อยแล้ว
ครับ
สารพิษก็สะสมถ่ายก็ไม่ออกอย่างนี้เนี่ยนะ
ครับใช่ เหมือนกับตัวฝีก่อนเนี่ยเหมือนกับผู้หญิงที่เป็นโรคเขาเรียกว่าโรคกระเพาะปัสสาวะอักเสบเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
เขาก็บอกว่าติดเชื้อติดเชื้อติดเชื้อโอ้ผู้หญิงบางคนนี่แค้นใจมากเลยเขาเป็นคนสะอาดมากๆแล้วบอกว่าเขาติดเชื้อเนี่ยนะ
ครับ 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 ครับ
พอเข้าห้องน้ำปั๊บจะมีคนใช้แล้วทำความสะอาดทำใหญ่เลยนะ
ครับ
แต่เขาติดเชื้อ
ครับ
เขาแค้นใจ
ครับ
บอกคุณไม่ใช่ติดเชื้อ
ครับ
คุณกินน้ำน้อย
ครับ
กินน้ำน้อยแล้วก็เกิดการหมักในร่างกายเราก็เกิดปัญหาร่างกาย
ครับ อืม ครับ
ไม่ใช่เชื้อโรคเราอย่าไปคิดว่าอะไรแล้วก็เกิดเชื้อโรคเชื้อโรคปัญหาต้องดูตัวเองก่อนว่า
อืม
มันเกิดปัญหาในการหมักหมไหมกินน้ำนิดเดียวแล้วมันจะทำให้กับปัสสาวะมันก็อักเสบเลยครับพอน้ำร้อนร้อนลงน้ำร้อนร้อนที่เหลืออยู่ในร่างกายเราไปตรงอยู่ที่กระเพาะปัสสาวะมันก็อักเสบเลยครับ
ครับ ครับ อืม ครับ ครับ ครับโอ้ครับอันนี้น่าสนใจมากเลย
ครับ
ครับแต่เผอิญเลยเวลาของเราหมดลง
ครับผม
ครับท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมคงได้ยินได้ฟังแล้วว่าจริงๆโรคต่างๆที่ท่านผู้ชมคิดว่าเป็นจากเชื้อโรคเนี่ยนะร่างกายเราเนี่ยสร้างให้ทั้งนั้นเลยนะธรรมชาติบำบัดบอกไว้ว่าท่านเนี่ยสร้างโรคของท่านเองนะครับมีอีกหลายโรคครับที่น่าสนใจมากครับเพียงแต่สำหรับวันนี้เวลาของเราเนี่ยซึ่งมีอันน้อยนิดเลยเนี่ยก็หมดลงนะครับแต่คุณหมอแดงเนี่ยจะกลับมาเล่าให้เราฟังอีกหลายโรคเลยครับก็เราก็ไปพบกันคราวหน้านะครับแต่สำหรับในวันนี้ปั๊บนะครับต้องขอขอบพระคุณคุณหมอแดงวีระชัยวาสิกดิโลกตรงนี้ก่อน
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับขอบพระคุณครับคุณหมอแดง ครับท่านผู้ชมเองก็อย่าเพิ่งไปไหนครับเดี๋ยวกลับมาพบกันครับในช่วงถัดไปครับช่วงไกด์ทริปครับพบกับน้องแอนกันครับ